สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Talk About Football นะครับวันนี้จะมาพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับก็ไปเยือนกิโรนานะครับแล้วก็เอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะแต่ถือว่าเป็นแมตช์ที่มันมากเพราะว่าแลกกันอย่างสุดมันเลยนะครับแต่ท้ายสุดลิเวอร์พูลก็โอ้โหไร้พ่ายมากี่แมตช์แล้ววะเนี่ย นานมากอะท่านผู้ชม คืออาร์เนสล็อตได้ฟอร์มดีจริงๆนะแล้วลิเวอร์พูลนี่สุดยอดนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนนะครับเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ grooming นะครับ เราอยู่ในยุคที่ผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองบ้างนะครับจะปล่อยให้ผู้หญิง อย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมผู้ชายก็ต้องแบบไอ้นั่นบ้างเพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะแบบ กรมป่าไม้เกินไปนะครับแล้วก็อย่าลืมที่ผมเคยบอกนะครับลองนึกภาพว่าเราไปเที่ยวทะเลนะครับแล้วเราเห็นแบบ ต้นมะพร้าวนะครับแล้วต้นมะพร้าว สูง มากๆเพราะว่ามันอยู่ตรงทรายไงแต่ถ้าผู้ชมลองไปดูดิสมมติว่าขับผ่านนาต้นมะพร้าวมันไม่ค่อยสูงมากเพราะว่ามีหญ้าที่มันสูงไงฮะ นะลองคิดดูถ้าเราเล็มหญ้านั้นไปต้นมะพร้าวนี่สูงเลยนะเหมือนอยู่ชายหาดเลยนะ นั่นแหละคือของดีนะครับเพราะว่า ตอนนี้มีโปรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับโปร สิบสอง สิบสอง นะครับเริ่มต้นเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสองนะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะนี่ถูกที่สุดแล้วนะในตลาดนะครับถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะครับอ่ะมาพูดถึง line up ก่อนแล้วกันนะครับฝั่งของกิโรนานะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโกเป็นกาซานิก้านะครับอเลฮันโดรฟรานเซสนะครับฮวนเป้นะครับไม่รู้ลูกครึ่งไทยเปล่านะครับฮวนเป้นะครับชื่อไอเป้เนี่ยแล้วก็ ลาดิสลาฟเครชีนะครับกับดาริบลินเป็นกองหลังสี่ตัวนะครับออเรียโรมิวนะครับกับกูเตเรสนะครับเป็น holding midfield สองตัวนะครับยาเซอร์อัสปริยานะครับดอนนี่ฟันเดเบกนะครับแล้วก็ไบรอันฮิลนะครับเป็นตัวรุกสามตัวแล้วก็อาจุงมาดันจูมานะครับเป็นกองหน้าเป้านะครับส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับโกไปอาริสันนะครับพ่อหมีก็กลับมาเรียบร้อยนะครับวันนี้ลงมาโหฟอร์มดีด้วยนะเซฟสุดยอดมากนะครับ แบ็กซ้ายแอนดี้โรบินสันแบ็กขวาเทรนต์นะครับฟันไดกับโจโกเมสนะครับเป็นคู่เซนเตอร์นะครับเคอร์ติสโจนกับแรนกลางแบกเป็น holding midfield สองตัวนะหลุยส์ดิอาซปีกซ้ายปีกขวาโมซาร่านะครับโดมินิกโซบอสไลน์เป็นกองกลางตัวรุกแล้วก็ดาวินนุนเยสเป็นกองหน้าเป้านะเริ่มเกมมาคือ ลิเวอร์พูลโอกาสดีมากนะครับส่วนฝั่งของคิโรนาแม่งคือโต้กลับคือมันเหมือนแลกกันเป็นมวยแลกเลยคือแบบ แลกกันแบบจริงๆอ่ะคือลิเวอร์พูลสร้างเกมรุกอยู่ลิเวอร์พูลวิ่งขึ้นไปห้าตัวเลยนะบางทีอ่ะแล้วไปทำไม่ได้เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ากองหลังกิโรนาวันนี้ เล่นดีมากนะครับตัดบอลได้ลิเวอร์พูลพยายามไปจ่ายอะไรไปกิโรนาแม่งเคลียร์บอลออกได้ดีนะครับ คือซึมซับความกดดันของลิเวอร์พูลได้ดีมากแล้วก็พอ พอตัดบอลได้เสร็จปั๊บเนี่ยจ่ายออกมาทางริมเส้นหรือจ่ายตรงกลางแล้วก็ใช้พวกตัวอย่างอัสปริยาซึ่งแบบ เขาเรียกหลบมาแล้วพาบอลขึ้นมาได้ดีมาก โรมิโออย่างเงี้ยโหได้บอลทีไรลิเวอร์พูลประกบสองตัวนี่คือใช้ทักษะจังหวะเนี่ยพลิกหลบมานิดนึงแล้วจ่ายบอลสร้างเกมรุกขึ้นมาได้นะไบรอันฮิลเนี่ยอันตรายมากนะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็เติมขึ้นมาดีมากนะครับ แล้วก็อัสปริยาก็วิ่งขึ้นมาอีกคือผมว่าอาจุงมาวิ่งหาช่องดีเพื่อนจ่ายมาแต่ว่าเอาเอาตรงวันนี้ดันจุงมาแม่งคือยิงส้นตีนมากเลี้ยงหลบไปแบบสุดยอดมากเลยนะแต่คือยิงเฮี้ยโคตรอ่ะยิงแบบ ยิงเหมือนในเกมอ่ะโกอยู่นี่แม่งยิงป้างไปนู่นเงี้ยนะครับ แต่ คือก็ต้องยอมรับว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่แบบอาริสันเซฟอะคือพุ่งเซฟแบบมุมเลยเพราะว่าน่าจะเป็นจังหวะอัสปริยายิงมานะครับแล้วก็โอ้โหอาริสันพุ่งแบบ ปัดออกไปได้นะครับก็อันตรายอยู่หลายจังหวะเหมือนกันนะส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลพอสร้างเกมรุกมาเนี่ยจริงๆโอกาสดีมากเลยนะดาวินนุนเยสวันนี้มันแค่ไม่คมนะครับมันมีจังหวะหนึ่งที่แบบ โอ้โหควรยิงดีกว่านั้นน่ะคือผมงงเลยดาวินนุนเยสอะจังหวะนั้นก็คือแบบ ยิงไม่ดีอีกจังหวะหนึ่งคือยิงมันมันเป็นมุมเดิมของดาวินนุนเยสนะที่แบบ มุม มุมมีไหมมีแต่คือมันไม่ได้เป็นมุมที่กว้างมากแต่พอยิงไปมันยิงพยายามจะยิงเลียดเสาสองอ่ะแต่คือโกมันจะเซฟได้ตลอดในพรีเมียร์ลีกก็เป็นแบบติดขาโกนิดนึงบ้างหรือว่าแบบมันมันไม่ได้มุมพอหรือว่าจังหวะผมว่ามัน เหมือนมัน คือมันมีมุมแหละแต่แค่การตัดสินใจยิงอ่ะคือถ้าถ้าเป็นซาร่ามันจะยิงพวกมุมแบบนี้ดีเพราะว่าซาร่ามันจะรู้จังหวะไงว่าโอเค หาโอกาสเอ้หาจังหวะที่สร้าง เปิดมุมให้กับตัวเองมากขึ้นและยิงได้ แล้วก็มุมแคบเนี่ยก็ต้องเราก็ต้องยอมรับว่าซาร่าคมคมกว่าในจังหวะพวกนี้แต่ดาร์วินนูนเยสเนี่ยโอกาสดีนะครับแต่แค่ยังยิงไม่ได้ผมว่ามันเป็นเรื่องแบบ คือ ดาร์วินนูนเยสมัน มันเปลืองโอกาสเยอะอะมันเป็นเรื่องคือท่านผู้ชมน่าชินแล้วสองปีจะสามปีแล้วเนี่ยมันมันเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์จริงอ่ะมันเป็นกองหน้าที่ช่วยเกมรับขยันวิ่งหาช่อง เก็บบอลให้เพื่อนจ่ายไหลให้เพื่อนอะไรเงี้ยดีแต่คือ เรื่องความคมอ่ะบางแมตช์มันมามันยิงสองลูกคมเลยแต่คือ ผมว่ามันไอจังหวะพวกนี้มันต้องเก็บบ้างแล้วแหละเพราะว่ายังไงก็ตามอ่ะถึงแม้ประโยชน์จะเยอะอ่ะแต่ว่า มันเป็นกองหน้าและลิเวอร์พูลก็ต้องให้ดาร์วินนูนเยสมันคมบ้างนี่ขนาดดาร์วินนูนเยสมันไม่ค่อยคมนะลิเวอร์พูลไม่ยังฟอร์มขนาดนี้เลยอ่ะเพราะว่ามันมีตัวรุกหลายๆตัวที่ช่วยกันได้นะครับแต่ผมอยากจะมาพูดถึง แผนของอาร์เนสล็อต ที่ผมรู้สึกว่าผมชื่นชมนะอีกอีกอย่างที่กูชื่นชมอาร์เนสล็อตเยอะมากเพราะว่ามันยากมากเนี่ยที่คุณจะเข้ามาคุมแทนเยอร์เกนคล็อป แล้วเยอร์เกนคล็อปทำไว้ดีมากแล้วคุณมาทำให้ทีมแม่งคือดีขึ้นไปกว่าเดิมอีกอะ แล้วก็แบบเป็นโค้ชใหม่เพิ่งเข้ามามันมีความกดดันแน่นอนอยู่แล้วแล้วมันไม่ได้เล่นแผนเดิมนะมันเปลี่ยนแผนและนักเตะทุกคนตอบสนองได้ดีมากแล้วก็ทำตามแบบสิ่งที่อาร์เนสล็อตต้องการและอาร์เนสล็อตแม่งก็ทำต่อไปจนทีมแม่งดีมากก็ต้องชมเลยว่าแผงกองหลังฤดูกาลนี้คือดีมากนะครับฟันไดนี่คือแม่งแบบทางตันจริงๆนะครับใครไปถึงแถวฟันไดเนี่ยถามว่ามันมีพลาดไหมฤดูกาลมันก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันเก็บได้ตลอดนะครับแล้วก็เพื่อนคนอื่นก็ช่วยในจังหวะที่ฟันไดแทบจะไม่พลาดพอพลาดเพื่อนคนอื่นก็ยังช่วยได้อยู่นะครับโจโกเมสวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะสร้างเติมเกมรุกขึ้นมาได้ดีนะมีโอกาสเกือบมงประตูแรกในอาชีพการค้าแข่งของเขาให้กับลิเวอร์พูลได้มงไปเสร็จปั๊บแต่โกมันเซฟไงนะครับก็ถือว่ากาเซนิก้าวันนี้ก็โคตรเซฟเหมือนกัน แต่ถามว่าเกมรับดีไหมผมว่าเกมรับดีนะเทรนต์อย่างเงี้ยพอพอลิเวอร์พูลต้องสร้างเกมรุกอะนักเตะของลิเวอร์พูลมันจะแบ่งกันเป็น ห้าห้า เลย พอลิเวอร์พูลตัดบอลได้เสร็จปั๊บเนี่ยแม่งวิ่งขึ้นไปเป็นห้าตัวเลยนะห้าตัวเสร็จปั๊บเนี่ย ถ้ายิงถ้ามีโอกาสยิงจบได้ก็คือยิงจบถ้าโอกาสยิงจบไม่ได้เนี่ย ลิเวอร์พูลแม่งฉลาดมากเลยจุดเนี้ยคือท่านผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะ นักเตะลิเวอร์พูลอ่ะตัดบอลได้เสร็จปั๊บ วิ่งขึ้นไปห้าคนเติมขึ้นไปเลยห้าคนเนี่ยแล้วจ่ายบอลเข้าไปถ้าสมมติได้ยิงก็คือยิงไปไม่เข้าไม่เป็นไรออกหลังนักเตะก็จะวิ่งกลับมาคอยกันแต่นักเตะลิเวอร์พูลจะไม่ได้วิ่งกลับมาหมดนะอาจจะเป็นถ้าเป็นช่วงจังหวะที่เทรนต์เป็นหนึ่งในห้าตัวนั้นเทรนต์ก็จะกลับมาในตำแหน่งที่ควรจะอยู่แต่อีกสี่ตัวมันก็จะขยับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ ผมมองว่ามัน ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะท่านผู้ชมจะเข้าใจไหมถ้าผมพูดว่า แบบเขตสามส่วนสี่ของฝั่งคู่ต่อสู้อ่ะนึกออกปะ ถ้าเข้าใจกดเก้ามาแล้วกันนะนึกออกไหมหรือว่าถ้าถ้าลองนึกภาพแบบนี่คือฝั่งโกลิเวอร์พูลนะอลิสันอยู่ฝั่งนี้นะ กาเซนิก้าอยู่ฝั่งนี้นะนี่คือกลางสนามนะในช่วงตรงเนี้ย นึกออกไหมเหมือนว่ากลางสนามแล้วขึ้นมานิดนึงอ่ะ อ่าตรงนั้นน่ะ ถ้าลิเวอร์พูลสร้างเกมรุกแล้วโดนแย่งบอลได้อ่ะ ไอ้เหี้ยห้าตัวนั้นน่ะ อ่า เอาใหม่นะถ้าสมมติลิเวอร์พูลสร้างเกมรุกขึ้นมาห้าตัวนั้นนะลิเวอร์พูลยิงข้ามคานไปหรือโกเซฟอ่ะ ไอ้ห้าตัวนั้นจะขยับมาอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นเทรนต์อยู่ในหนึ่งในห้าตัวนั้นเทรนต์มันก็จะวิ่งกลับแล้วเดี๋ยวคนอื่นก็จะมายืนแทนตรงตำแหน่งตรงนั้นอะ ตรง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสนามอะ แล้วแม่งยืนรอ ฝั่งของฮิโรนาจ่ายบอลมาแล้วมันแย่งบอลตรงนั้นอะโคตรดีเลยมันไม่ได้วิ่งเพสสุดเส้นนะ มันมากันตรงนั้นแล้วกันจังหวะตรงนั้นได้โคตรดีพอกันตรงนั้นเสร็จปั๊บนะฮิโรนาแม่งไปยากมันต้องจ่ายบอลออกมาบอลแม่งต้องไปตรงดาลีบลินและดาลีบลินมันไม่ได้มีความเร็วเยอะแล้วมันก็จะโดนบีบออกไปทางริมเส้นคือลิเวอร์พูลแม่งบังอยู่ตรงเลยครึ่งสนามมานิดนึงอะตรงนั้นอะไปยากมากเลยนะ แล้วไอ้สองตัวข้างหน้าจากห้าตัวมันก็จะไปวิ่งไล่ข้างบนทำให้ลิเวอร์ทำให้ฮิโรน่าแม่งจ่ายบอลออกมายากพอจ่ายบอลออกมามันก็ต้องออกทางริมเส้นและอีกสามตัวบวกไอ้ตัวที่สี่ที่เป็น holding midfield ตัวนึงแม่งคอยเก็บตรงนั้นอะ ฮิโรน่าขึ้นบอลยากแต่ก็ต้องชมเหมือนกันว่าไอ้เฮียฮิโรน่าแม่งเสือกเสือกเอาตัวรอดมาได้เพราะว่า ยาเซอร์แอสปริยากับโรมิอูที่แม่งเอาเอาตัวรอดออกมาเก่งมากนะอันนี้ก็ต้องชมเลยท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมกดเก้านั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำดีส่วนถ้าสมมุติเป็นจังหวะที่ เอลิเวอร์พูลสร้างเกมรุกไปแล้วจ่ายไม่ดีจ่ายไปเสร็จปั๊บติดหรือว่าบางทีจ่ายไปแล้วนุนเยสยิงแป๊กอย่างนั้นนะจังหวะแบบนั้นนะ ฮิโรนามันต้องโต้กลับใช่ไหมพอโต้กลับเสร็จปั๊บเนี่ยมันผ่านในห้าตัวนั้นมาได้ถ้าผ่านห้าตัวของลิเวอร์พูลข้างบนอ่ะลิเวอร์พูลมันยังมีแผงห้าตัวอยู่ข้างหลังอยู่เหมือนมันแบ่งห้าในเกมปล่อยให้ตัวรุกเนี่ยเข้าไปห้าคนเหมือน overload เกมรุกไปได้แต่ถ้าสมมุติ ฮิโรนาตัดบอลได้แล้วโต้กลับมาเสร็จปั๊บลิเวอร์พูลแม่งไม่ได้แบบอันตรายมากเพราะว่าลิเวอร์พูลยังมีห้าตัวหลังอยู่และห้าตัวหลังเนี่ยปิดช่องทางของฮิโรนาได้ดีนะแต่ว่า ครึ่งแรกเราก็จะเห็นฮิโรนาบางทีมันหลุดมาอย่างไบรอันฮิลหลุดมาแต่มันล้ำหน้านะมันก็คือเกือบได้แล้วเลี้ยงไปลื่นล้มไปทีนึงเสร็จปั๊บเลี้ยงขึ้นไปได้เสร็จปั๊บยิงติดอลิสันไปนะครับแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะมันมีจังหวะที่หลุดมาไหมก็มีแต่โดยรวมแล้วลิเวอร์พูลทำการช่องทางพวกนั้นได้ดีในในแผนที่แม่งแบ่งห้าตัวไปสร้างเกมรุก overload ไป แล้วถ้าโดนตัดมาได้มันยังมี safety ห้าตัวที่คอย เล่นเกมรับอยู่อันนี้คือจุดดีมากนะผมเมื่อกี้ผมไม่ดูเห็นด้วยไหมกดเก้ามาแล้วกันนะครับ แต่พอแลกกันไปแลกกันมาผมว่าลิเวอร์พูลโอกาส พอๆกันเลยกับฮิโรนาเลยเพราะว่า ฮิโรนามี โอกาสที่หลุดเข้าไปได้ดีแต่มันยิงไม่ค่อยคมนะครับแต่ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยก็เหมือนกันก็มีหลุดไปได้ดีแต่ก็ยิงไม่ไม่ค่อยคมอย่างที่ผมบอกดาร์วินนูนเยสก็สองจังหวะไปหน่อๆไปนะครับส่วน ก็ต้องชมว่าถ้าสมมติพอยิงไปได้แล้วไอ้เหี้ยฮิโรนาแม่งก็เซฟไอ้เหี้ยพอ ฮิโรนาแม่งได้ยิงไอ้อลิสันแม่งก็เซฟนะครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่มันนะจบครึ่งแรกไปก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงครึ่งหลังกันนะครับ ตอนนี้ถ้าใครสนใจนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายนะครับ KAÏ grooming นะก็จะมีสีดำปกตินะอันนี้ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็มีสี eggshell คือสีเปลือกไข่นะครับแล้วก็มีสีเดนิมนะครับสีกางเกงยีนนะครับวิธีใช้ง่ายมาก
ใช้สีเปลือกไข่
สีพูไหนวะคุณตาบอดสีเหรอไอ้เจมส์นะครับ เล็มหน่อยไหมฮะเล็มขนตาหน่อยไหมเนี่ย ไม่บาดท่านผู้ชมเนี่ยสมมุตินี่คือไข่ท่านผู้ชมนะอันนี้อาจจะดูเป็นไข่หมาแก่ไปนิดนึงนะแต่ว่ายกตัวอย่างแล้วกันนะครับเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า เครื่องเล็มขนน้องชายของ KAÏ grooming เนี่ย ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องบาดไม่ต้องอะไรแล้วพอเขาเล็มขนเสร็จปั๊บเนี่ยขนก็จะถือว่าตัดได้ดีนะครับก็จะไม่คันไม่ระคายเคืองนะครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบสุดเปิดมาล้างได้เลยนะครับ ล้างง่ายมากเปิดน้ำใส่เสร็จปั๊บแล้วปิดแบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับอันนี้กันน้ำด้วยนะครับมีสามสีท่านผู้ชมเลือกนะครับตอนนี้มีของปลอมเยอะมากต้องระวังนะคือแพคเกจจิ้งทุกอย่างเหมือนเลยนะครับตอนนี้ราคาถูกสุดแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิบสอง สิบสอง นะครับเริ่มต้นเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้นะครับ
แถมฟรีใบมีดอีกหนึ่งอันด้วยนะ
อ๋อแล้วก็มีแถมฟรีใบมีดอีกนะใช้ประมาณ สามสี่ เดือนถึงหกเดือนก็เปลี่ยนนะครับเขาจะมีแถมฟรีใบมีดหนึ่งอันปะ
ใช่หนึ่ง
อีกหนึ่งอันนะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจผมแนะนำนะ เราอยู่ใน ยุคที่ผู้ชายควรดูแลตัวเองแล้วแล้วช่วงปีใหม่ด้วยนะครับแบบไปเล่นกีฬาเล่นอะไรมันจะไม่อับนะครับเผื่อบางทีจะได้พาน้องชายไปเจอสาวๆนะครับถ้าน้องชายเจอสาวเสร็จปั๊บสาวๆเห็นโอ้อะไรของมึงเนี่ย ฮะ แนะนำเลยนะครับลองนึกภาพดู
แล้วก็กดที่ลิงก์เราเท่านั้นนะจะได้
อ๋อกดที่ลิงก์เราเท่านั้นนะได้ของแท้แน่นอนนะครับเพราะช่วงนี้ของปลอมระบาดมากๆนะครับอ่ะ มา มีใครเล็มขนน้องชายบ้างไหมตอนนี้กดเก้ามาแล้วกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เล็มก็ลองเล็มดูนะครับผมว่า work นะครับทีมงานผมแม่งเล็มเล็มทุกคนปะเล็มปะ
เล็มเล็ม
ถ้ากูบอกทีมงานผมก็เล็มทุกคนแสดงว่าแม่งกูต้องไปเช็คทีมงานกูหรือเปล่าไม่ใช่นะเว้ย อ่ะมาเรามาเริ่มต้นครึ่งหลังครึ่งหลังเสร็จปั๊บฮิโรน่าแม่งมีโอกาสแล้วผมนึกว่าไอ้เหี้ยจะได้แล้วแต่ก็ไม่ได้นะครับหลังจากนั้นมาผมก็คิดในใจว่าโอ้โหฮิโรน่าครึ่งหลังมึงมึงจะต้องสร้างเกมรุกใส่ หนักแน่เพราะว่ามันเวลามันเหลือน้อยแล้วแล้วฮิโรน่าต้องไปเจอเอซีมิลานต้องไปเจออาร์เซนอลอย่างเงี้ยมันยากมากท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยเขาต้องเอาแล้วเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับ แต่ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วท่านผู้ชมเป็นแฟนลิเวอร์พูลอ่ะผมเชื่อเลยว่าครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บท่านผู้ชมทุกคนต้องคิดท่านท่านผู้ชมทุกคนต้องคิดเหมือนกันแน่นอนว่า อาร์เนสลอตแม่งแก้เกมดีมาทั้งฤดูกาลแล้วครึ่งหลังมาเป็นจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ปกติครึ่งแรกจะเนิบๆหน่อยดูเชิงก่อนครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บห้าทีแรกสิบทีแรกแม่งใส่เต็มเลยคู่ต่อสู้แม่งงงไปหมดปรับตัวไม่ทันโดนถูกไหมคิดเหมือนกันไหมกดสองมานะครับ กดสองมาแล้วกันแต่ ครึ่งแรกลิเวอร์พูลดันไปใช้แรงเยอะมากเลยนะเว้ย overload เกมรุก overload เกมรับวิ่งเยอะโคตรๆอ่ะท่านผู้ชม ผมก็คิดในใจว่าปกติลิเวอร์พูลจะแก้เกมดี แต่ครึ่งหลังเนี่ยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องพักนิดนึงไม่ <laughs> มึงเอาแรงมาจากไหนวะเนี่ย คือแบบมึงเล่นอย่างกับโด๊ปอะแต่มันไม่ได้โด๊ปอะนึกออกว่าคือแบบโห โหดจริงอะแต่ครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แบบ เร่งผมเข้าใจอยู่นะว่าทำไมมันไม่เร่งเต็มที่เหมือนแมตช์อื่นที่เราเห็นเพราะว่าครึ่งแรกใช้พละกำลังเยอะและอาร์เนส สล็อตเป็นโค้ชที่ผมว่าเก่งเรื่องบริหารพลังงานของนักเตะดีมากนะเห็นด้วยไหมกดเจ็ดมานะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็เริ่มสร้างเกมรุกได้สม่ำเสมอมากขึ้นนะมีโอกาสดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนท้ายที่สุดนะครับผมว่า ฮิโรน่ามันเริ่ม drop ไปแบบเอาบอล ออกมาจากแดนตัวเองก็ยากขึ้นพอสร้างเกมรุกไปเสร็จปั๊บตัวเกมรุกเหมือนว่าโดนลิเวอร์พูล ถมบุกหนัก เกมรุกของเอ้เกมตัวของนักเตะของฮิโรน่ามันก็ต้องถอยมาเยอะขึ้นเพื่อจะปกป้อง หน้าแดนกรอบเขตโทษตัวเองพอแย่งบอลได้เสร็จปั๊บมันกลายเป็นเดียวดายมากเลยในเกมรุกนะตัวมันก็สู้ลิเวอร์พูลไม่ได้ตัวมันเหมือนแบบน้อยลงอ่ะ มันเติมกันขึ้นไปเยอะมากไม่ได้นะครับแล้วฮิโรน่าครึ่งแรกก็ใช้พละกำลังเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแรงมันก็เริ่มหมดแล้วเหมือนกันนะครับจนท้ายที่สุดนะเป็นจังหวะที่ผมบอกเลยว่าแม่งซวยเพราะดอนนี่แฟนเดอร์เบกวันนี้เล่นดีมากแต่ว่าเสือกไปแบบตอนแรกอ่ะมันฟาวในเขตโทษแล้วก็ไอ้หลุยส์ดีอาร์ตแม่งล้มไปรองเท้าหลุดไปลื่นพอเรามาดูภาพช้าไอ้เหี้ยหลุยส์ดีอาร์ตแม่งลื่นไอ้สัตว์มันไม่ได้จุดโทษหรอกมันคือลื่นเองอ่ะแล้วก็ไปเหมือนแบบอยู่เขานิดนึงก็ไปบ่นบ่น ผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมจะรู้สึกงั้นมีใครคิดอย่างนั้นไหมกดเก้ามานะว่าตอนแรกมันก็คือมันลื่นแหละมันไม่ได้เป็นจังหวะจุดโทษ จนดูมุมแล้วดูมุมอีกจนท้ายสุดกรรมการเรียกฟันไดกับกัปตันของฮิโรนามาไม่แน่ใจว่าใครนะครับกูจำไม่ได้แต่นั่นแหละก็เรียกมาเสร็จปั๊บคุยกันก็คิดในใจว่าอะไรวะอย่าบอกนะว่าไอ้เหี้ยเครื่องมือสื่อสารของผู้ตัดสินไปอีกแล้วทุกครั้งที่มันเรียกกัปตันมาคุยกันตอนที่มันไม่ได้ทะเลาะกันอ่ะไม่จะชอบเป็นแบบเออพอดีไอ้ไมค์กูพังรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต่อเวลาเผื่อให้แต่ไม่ใช่เว้ยเพราะดูแล้วผมคิดว่าไม่น่าใช่จุดโทษพอสักพักนึงไปมาดูกรรมการบอกขอดู วี เอ อาร์ ก่อน กรรมการวิ่งไปดูพอเราได้ดูภาพช้าที่หลังไอ้สัตว์ฟันเดอร์เบกอ่ะมันไปเหยียบตรงข้อเท้าเอ็นร้อยหวายของหลุยส์ดีอาร์ตทำให้รองเท้าหลุดพอรองเท้าหลุดเสร็จปั๊บแม่งเป็น domino effect มาลื่น พอลื่นจังหวะนั้นไปเสร็จปั๊บกรรมการดูออกมาเสร็จปั๊บเรารู้เลยจังหวะนั้นว่ากรรมการจะต้องเป็นหมายกูเช็ค วี เอ อาร์ นะจุดโทษ แล้วถามว่าจุดโทษไหม เหยียบแบบนั้นน่ะมันโดนเอร้อยมันไม่ให้โดนเอร้อยมันโดนรองเท้าอ่ะมันก็จุดโทษเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ไปทำให้คู่ต่อสู้อ่ะเขาเสียจังหวะที่จะทำประตูนะมันมันเหมือนไปสกัดดาวรุ่งเขาอ่ะ ทำให้เขาเสียจังหวะ ก็เข้าใจได้หลุยส์ดีอาร์ตมันก็เลยทำมันจังหวะนั้นมันก็เลยรองเท้าหลุดมันก็เลย ลื่นหลังจากนั้นมาถามว่าซวยไหมฟันเดอร์เบกมันไม่ได้ตั้งใจแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะกรรมการมันไม่ได้มองความตั้งใจอย่างเดียวแล้ว มันมองว่าถ้าโดนมือแล้วมือตัวใหญ่มึงจะไม่ได้ตั้งใจก็โดนไม่ให้บอล two hand แล้วคำอะไรวะเจม
จังหวะดีอาร์โดนใบเหลืองด้วย
อ๋อจังหวะดีอาร์โดนใบเหลืองนี่เหี้ยจริง ไอจังหวะดีอาร์โดนใบเหลืองเดี๋ยวกลับมาพูดถึงจุดโทษนะมาฟังอันนี้ก่อนแล้วกันนะกดเก้ามาแล้วกันนะโอเคไหม คือไอจังหวะดีอาร์โดนใบเหลืองนี่เหี้ยจริง คือไอดีอาร์แม่งลื่นเว้ย คือมันลื่นเสร็จปั๊บอ่ะมันเสือกไปโดนเข่าเขาที่หัวด้วย และไอ้นั่นก็อ้อยล้มลงไปนะครับหัวดีอาร์แข็งมากนะครับขนาดโดนเข่าไอ้นั่นเจ็บเข่าเลยพอล้มไปเสร็จปั๊บกรรมการแม่งวิ่งมาใบเหลืองแรกเลย ดีอาร์บอกเฮ้ยอะไรกรรมการกูลื่นผมก็คิดในใจเพราะตอนนั้นเราดูในเกมอยู่ไม่ได้สนสนใจมากใช่ไหม ผมก็คิดในใจว่ามันน่าจะแบบไปสไลด์พอดีแล้วเหมือนแบบลื่นไปด้วยกรรมการเลยให้ใบเหลืองไม่ไอ้เหี้ยนี่ลื่นจริงๆเลยและไอ้นั่นมาชน กรรมการมันก็เลยบอกมึงสามทีแล้วนะดีอาร์คือกูเข้าใจว่าไอ้สองจังหวะนั้นเข้าใจแต่คือจังหวะนี้มันลื่นอ่ะเหมือนกรรมการมันก็ควรจะบอกเออโอเคเข้าใจนึกออกใช่ไหมไอ้เหี้ยกรรมการเสือกให้ใบเหลืองไปอ่ะโอเคจังหวะนี้ไม่เป็นไรสงสัยมันคืนให้จังหวะจุดโทษเพราะไปเหยียบตรงนั้นเก่าพูดจุดไอ้จังหวะใบเหลืองอันนั้นเหี้ยจริงนะครับ แต่นั่นแหละพอเหยียบ รองเท้าหลุดไปแล้วเนี่ยมันก็เลยต้องเป่าให้จุดโทษเพราะมันเป็นทำให้คู่ต่อสู้มันเสียโอกาสไงฟานเดอร์เบกแม่งก็ซวยแม่งไม่ได้ตั้งใจก็น่าสงสารฟานเดอร์เบกนะเห็นใจเหมือนกัน กลายเป็นว่าได้จุดโทษครับโมซาร่าก็ขึ้นมายิงนะครับโมซาร่า เจอมาดริดก็พลาดไปแล้วใช่ไหมแมตช์นี้มาซาร่ามันพลาดน้อยอ่ะ ซาร่ามันไม่ค่อยอยากพลาดอยู่แล้วนะครับแม่งมาเสร็จปั๊บยิงไปกาเซนิก้าพุ่งไปผิดทางรู้สึกกาเซนิก้าชี้ด้วยป่ะ กาเซนิก้าเหมือนทำเหมือนจะไปฝั่งเนี้ย
ใช่ชี้เออ
เออนั่นน่ะใช่ ซาร่าก็ไม่หลงกลนะครับก็ยิงเข้าไปได้แต่ผมเคยดูฟรีคิกเอ้ยจุดโทษอันหนึ่งแม่งนิ่งเหี้ยๆเลยเว้ยมันเป็นแบบ ไม่รู้ท่านผู้ชมเคยได้ดูป่ะนะแต่มันผมเห็นหลายรอบแล้วมันเป็นเหมือนผมไม่แน่แน่ใจว่าแมตช์อะไรผมดูเป็นวันนั้นนะดูแค่จังหวะนี้เฉย มันเป็นแบบโกอ่ะมันมายืนแบบมุมฝั่งซ้ายของตัวเองสุดเลยนะยืนเนี่ยนี่เสาโกไม่ยืนอย่างนี้เลยเว้ย แล้วแม่ก็บอกมึงยิงนี้ดิมึงยิงนี้ดิ แล้วสักพักไปมันขยับไปแล้วเมื่อผมชี้ดิกล้ายิงเปล่ากล้ายิงเปล่า ไอ้เหี้ยคนยิงอยู่โทษแม่งยืนนิ่งอย่างเงี้ย ไม่สนอะไรเลยนะสักพักไปแม่งวิ่งแม่งยิงตรงนี้จริงโกแม่งพุ่งมาเสร็จปั๊บแต่แม่งยิงเสียบขึ้นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย โกแม่งขนาดโกมาเตรียมมาแล้วนะมันพุ่งยังไม่ถึงเลยแม่งต้องเก่าอย่างนั้นอะแต่ซาร่าบอกไอสัตว์เฮียกูไม่สนใจเรื่องแอคอาร์ตหรอกเฮียกูเอาประตูก่อนตอนนี้มึงชี้นู่นกูยิงนี่แม่งเลยไอสัตว์ นะครับก็ รู้สึกเอ้ยมันมันชี้ไปฝั่งซาร่าป่ะ มันชี้ไปฝั่งซาร่าแต่มันไม่พุ่งไปฝั่งซาร่าใช่ใช่ใช่มันชี้ไปฝั่งซาร่า แต่มันเสือกไม่พุ่งไปฝั่งซาร่าถ้ากูเป็นซาร่ากูบอกอ้าวมึงไม่มึงไม่พุ่งทางนี้ กูสาชี้มานะครับแต่นั่นแหละลิเวอร์พูลก็ขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากนั้นมาฮิโรน่าก็พยายามมาสร้างเกมรุกหนักมากเพื่อจะเอาประตูคืนได้แต่มัน มันทำไม่ได้แล้วอ่ะมัน มันไปแล้วตอนนั้นนะแล้วลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะปิดเกมได้นะครับหลายจังหวะมากนะครับแต่ก็ ปิดเกมเพิ่มขึ้นไปไม่ได้แต่ยังไงก็ตามลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ประสบความสำเร็จอีกแล้วนะครับเอาชนะฮิโรนาไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าฟอร์มดีจริงๆนะลิเวอร์พูลก็ลุ้นกันว่าอินเตอร์วันนี้เจอเลเวอร์คูเซ่นจะเป็นยังไงนะครับ อินเตอร์มีสิบสามแต้มเลเวอร์คูเซ่นมีสิบแต้ม ถ้าอินเตอร์แพ้เลเวอร์เอ้ยเสมอน่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลสุดป่ะ ใช่ไหม
ลิเวอร์พูลเข้ารอบอยู่แล้วเลยตอนแรก
ไม่ใช่แต่
ดีกว่า
มึงอยากเข้ารอบอันดับหนึ่งป่ะล่ะใช่ป่ะ ถูกป่ะแหมเข้ารอบไปแล้วงั้นแพ้หมดเลยไหมล่ะ ใช่ไหมแหมเจมึงเป็นแฟนลิเวอร์พูลจริงไหมเนี่ย ใช่ป่ะท่านผู้ชมอยากชนะทุกแมตช์ป่ะกดเก้ามาเลยว่าเออเข้ารอบไปแล้วช่างแม่งกดหนึ่งมาฮะไอ้เหี้ยก็ต้องอยากให้แม่งชนะทุกแมตช์ป่ะถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลอ่ะ อยากที่หนึ่งป่ะล่ะใช่ไหม
ใช่
มันเป็นเหมือนแบบ
ต้องที่หนึ่งดิ
เออมันต้องที่หนึ่งใช่ไหมเออแต่นั่นแหละลิเวอร์พูลถือว่า ทำได้ดีมากฤดูกาลนี้นะผมว่ามัน มันช่วยกันดีอ่ะ ฟันไดไม่จะว่าไม่ว่าจะเป็นโจโกเมสจะเป็นใครมาก็ตามมันช่วยกันได้ดีมากเทรนต์ร็อบโบคอนเนอร์แบรดลีย์ซิมิคาร์ดเงี้ย มันไม่ได้รู้สึกว่าคุณภาพมัน drop ไปตอนเปลี่ยนตัวเลยนึกออกไหมเคยที่โจเดี๋ยวนี้ก็ up level ตัวเองขึ้นมาดีนะ มาช่วยการแบกได้เยอะมากนะคือแบบ มันเล่นดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันมันเริ่มเลอะเทอะน้อยลงมันช่วยทีมได้เยอะหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยอันตรายสุดในทีมกูบอกเลยนะหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยห้ามเจ็บเลยนะ ผมว่าเป็นอันคือฟันไดเรารู้อยู่แล้วห้ามเจ็บฟันไดเจ็บไม่ได้นะ
ห้าม
คือผมรู้ว่าโคนาเต้ก็เก่งผมรู้แต่ผมว่าโคนาเต้โจโกเมสอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่น่าไว้ใจอ่ะ ฟันไดห้ามเจ็บ อีกคนนึงที่ห้ามเจ็บเลยก็หลุยส์ดิอาซ ซาร่าเจ็บเล็กเจ็บน้อยผมว่ายังรอดอยู่หลุยส์ดิอาร์นี่อย่าเจ็บเด็ดขาด เพราะหลุยส์ดิอาร์แม่งเป็นตัวสร้างโอกาสให้เพื่อนได้เยอะตัวป่วนคู่ต่อสู้ได้เยอะตัวทำให้คู่ต่อสู้แม่งเหนื่อยตัวแม่งเข้าไปในเขตโทษแล้วป่วนสัสๆมันเป็นคนที่เก็บบอลได้ดีและจี้ได้ดีและยิงดีจ่ายดีอ่ะ อืมอลิสันเจ็บยัง เฉยๆเลยเพราะว่ามีเคเลเฮอร์อ่ะนึกออกปะไอ้เคเลเฮอร์แม่งสวยนะไอสันแม่งกลับมาตอนที่เฮียเคเลเฮอร์แม่งพลาดด้วยแม่งไม่พลาดเลยนะมาพลาดจังหวะนั้นเจอนิวคาสเซิลอ่ะ คือลิเวอร์พูลผมว่า squad depth แม่งแน่นมากนะครับคิดดูดิท่านผู้ชมขนาดดาร์วินนูนเยสอ่ะแม่งไม่ได้คมอ่ะลิเวอร์พูลแม่งไม่รู้สึกเอฟเฟกต์เลยว่ากองหน้ากูไม่คมอ่ะเพราะว่ากูทีมแม่งยังไปกันได้นะครับอันนี้ชมจริงๆลิเวอร์พูลปีนี้อันตรายมากนะครับก็ต้องมาดูกันมันต้องมีช่วงฟอร์ม drop แน่นอนอยู่แล้วนะครับฟุตบอลมันทางฤดูกาลมันต้องมีช่วงอยู่แล้วก็ต้องมาดูกันว่าช่วงนั้น drop อ่ะมันจะกลับมาได้เร็วแค่ไหนมันอาจจะ drop ไปแป๊บนึงแล้วอาจจะกลับมาได้เลยนะครับหรือว่าอาจจะอาจจะฟอร์ม drop จริงแต่ว่ายังเก็บแต้มได้สม่ำเสมอต่อนะอาจจะไม่เล่นดีมากแต่เก็บแต้มได้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คอยติดตามดูแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะท่านผู้ชมแล้วก็ฝาก เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ grooming ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเขา คือ ผมว่ามันเป็น คือตอนแรกอะที่เขามาสปอนเราผมก็รู้สึกว่ามันต้องลองใช้ดูผมก็ก็คิดว่าน่าจะเหมือน เครื่องเล็มขนน้องชายทั่วไปอะแต่พอมาใช้จริงๆแล้วผมว่ามัน work มากอะอย่างที่ผมบอกนะ อันนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมอาบน้ำเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็พอเราใช้เสร็จปั๊บเราไปเล็มขนน้องชายบางทีมึงอาจจะบางคนอาจจะเอามาโกนหนวดต่อจริงๆเปลี่ยนนี้ได้เพราะเขาแถมมาให้มีดโกนมาให้สำรองอีกอันหนึ่งนะแต่ถ้าไม่ได้คิดมากอ่ะน้องชายตัวเองอ่ะเนี่ยเราก็ล้างเอาสบู่อะไรครับถูๆถูหน่อยล้างดีๆปิดอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ละเอาคอฉีดหน่อยก็ได้นะครับ อันอื่นอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ อันอื่นมันต้องแกะนู่นแกะนี่ผมเคยทีนะไอ้สปริงอะไรหลุดหมดเลยใช้ไม่ได้เลยนะครับต้องไปซื้อใหม่เลยแต่อันเนี้ยคือใช้ง่ายเนี่ยล้างเงี้ยปุ๊บออกมาแล้วก็ปิดเงี้ยใช้ได้ดีมากนะครับ ถ้าใครสนใจผู้หญิงก็ใช้ได้นะเพราะส้มมันก็ใช้อยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อืมนะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า บาทนะครับพรุ่งนี้นะครับ สิบสอง สิบสอง นะครับตอนเริ่มต้นตอนเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็กดลิงก์ของช่องเราเท่านั้นนะครับเราไม่ได้ส่วนแบ่งอะไรเขานะบอกไว้ก่อนแต่แค่ป้องกันว่าจะไม่ได้โดนของปลอมว่าช่วงนี้ของปลอมเยอะมากบางคนไปเล็มไข่เสร็จปั๊บนะจากไข่แบบนี้เหลืออย่างนี้เลย นะครับเสือกไปใช้ของปลอมไงเป็นทองไข่ทองแดงเลยนะครับ อันตรายมากนะครับท่านผู้ชมก็ลองดู ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ยินดีด้วยกับแฟนลิเวอร์พูลนะครับแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมเชียร์ยูเว่ผมด้วยนะเจอแมนซิตี้อ่ะเชียร์ทีมไหนเชียร์แมนซิตี้กดหนึ่งเชียร์ยูเว่กดเก้าพวกนี้ ขอฟังแฟนลิเวอร์พูลหน่อย ใครเชียร์ยูเว่พรุ่งนี้ กดไลค์มาด้วย เลย
ไลฟ์ไหมครับ
ฮะ
ไลฟ์ไหมครับ
ก็ต้องไลฟ์สิ พรุ่งนี้ไม่มีใครนี่ไลฟ์สิแมนซิตี้ยูเว่อะ
กดหนึ่งมาเพียบเลย
โหเชียร์แมนซิตี้ซะด้วยนะพวกมึงเนี่ยไอ้สัตว์ ได้ ได้
หยอกกด
ไม่ใช่แมนซิตี้ชนะยูเว่เสร็จปั๊บฟอร์มดีขึ้นมาทันทีนะเหมือนแบบชุบชีวิตขึ้นมา ฟอร์มดีในลีกอันตรายนะมึง นั่นแหละขอบคุณมากครับผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ สวัสดีครับเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้